สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดปราสาทพรหมนะครับก็เป็นวัด ที่เป็นสายของหลวงปู่หงส์นะครับก็อยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่หงส์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่ในช่องของ Nut Travel Thai Temple ก็อย่าลืมนะครับถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่นะครับเราก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันไปในตัวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่จนกว่าจะครบเวลาโดยประมาณสิบกว่านาทีก็ขอให้ชมกันให้จบคลิปนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับเยี่ยมเยียนสถานที่ ของวัดปราสาทพรหมหรือว่าสำนักสงฆ์ปราสาทพรหมนะครับที่ในขณะนี้ที่ทางวัดกำลังมีการเรียกว่าก่อสร้างหลายอย่างนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดก็กว้างมากเลยนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนและเราก็อยากจะให้กับเพื่อนๆและผู้ชมมากันสักครั้งนะครับเราอยากให้มาจริงๆกับสถานที่ที่นี่นะครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็เป็น หน้า วิหารขาวของหลวงปู่หงส์นะครับบริเวณสถานที่นะครับก็สะอาดเรียบร้อยนะครับบริเวณ เพดานหลังคาหรือว่าฝ้าหลังคานี้ก็เป็นไม้ทาน้ำมันที่สวยงามนะครับบานประตูทางเข้าก็เป็นไม้สวยงามมากเลยนะครับ เราก็ มีโอกาสเดินทางมาที่ สำนักสงฆ์ปราสาทพรหมนะครับก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่หงส์เป็นที่เรียบร้อยนะครับบริเวณสถานที่ที่เพื่อนๆและผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นบริเวณลานกว้างนะครับ เราก็ขอเชิญชวนนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมานะครับผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญให้เวลาที่ เวลาที่ยังเหลืออยู่นะครับเราก็สร้างบุญทำกุศลกันนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีเวลาก็ ขยันหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพราะว่าคนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณโบสถ์น้ำนะครับเรียกว่าโบสถ์น้ำเวลาพระคุณเจ้าทำสังฆกรรมอะไรต่างๆทั้งหมดก็จะมาทำที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อจากนี้ไปนะครับติดตามชมให้จบคลิปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมที่อุโบสถหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้แต่ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่บริเวณสระบัวนะครับ ก็มีพระอุปคุต ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณกลางสระนะครับ แล้วก็ที่เห็นข้างหน้าโน้นก็เป็น พระพุทธไสยญาตินะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้ต้นโพนะครับ เราก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ก็ถ้ามีเวลานะครับ ก็ มาเที่ยวชมกันนะครับ ที่สำนักปราสาทพรหมแห่งนี้นะครับ มากราบขอพรกับหลวงปู่หงษ์แล้วก็พระพุทธองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป เยี่ยมชมที่เศียรของพระพิฆเนศนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ของที่นี่กว้าง น่าเดินเที่ยวมากเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนต้นไม้จะเขียวชอุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งตอนนี้ก็ใบไม้ก็ผลิใบร่วงหล่นกันไปเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็ ช่วยติดตามเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยนะครับ อากาศร้อนมากไม่มีลมพัดเลย แต่อาจารย์นัทก็ ไม่ท้อถอย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกันนะครับ เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชม ตอนนี้เราก็มาเข้าถ้ำแล้วนะครับ เราไปดูซิว่าในถ้ำมีอะไรก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณภายในถ้ำนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบริเวณภายในถ้ำ เพราะถ้ำนี้ไม่กว้างใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ก็มีองค์พญานาค มีองค์ปู่พญานาค ก็มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ มีองค์ปู่ท้าวพญายมราชนะครับ ที่อยู่ในบริเวณในถ้ำแห่งนี้ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ ถ้ามีโอกาสก็ลองติดตามพวกเรามานะครับ มาเที่ยวกัน ตรงนี้ก็เป็นพ่อแก่บรมครูนะครับ พ่อแก่ฤาษี ก็อยู่ที่บริเวณในถ้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ เราก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ก็ แลดูดีหลายๆอย่าง ตรงนี้ก็เป็น องค์ปู่พญานาคราชนะครับ ก็ พันรอบ ตรงนี้นะครับ พันรอบก้อนหินอยู่นะครับ อ่ะช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นในลักษณะมาเที่ยววัดแล้วก็มาเที่ยวถ้ำไหว้พระทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะเป็นรายการบุญต่างๆก็ก็มากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์พญานาคราชเก้าเศียรนะครับ ที่อยู่บริเวณในถ้ำแห่งนี้ เราหวังว่าสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆและผู้ชมคงจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยกันนะครับ ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยการช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ จะได้มีพี่น้องประชาชนเห็นกันมากๆ ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะเดินทางมา ร่วมทำบุญกับทางวัดทางสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันสร้างพระศาสนาให้สืบไป ตรงนี้ก็เป็นพญานาคราชเก้าเศียรนะครับ เป็นลักษณะโผล่ขึ้นมาจากพื้นนะครับ นี่เราตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ ท่านท้าวพญายมราชนะครับ เราก็ เคารพกราบไหว้ท่านไปเถอะไม่เสียหลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคาถาคาถาที่บูชานะครับ พระโตเมตังนะครับ ยังไงก็สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้าใครสวดคาถานี้ได้ก็สวดไว้นะครับเพื่อเป็นการป้องกัน อันตรายป้องกันอุปสรรคอะไรต่างๆทั้งหมดได้ผลเลยเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็ รู้สึกจะตื่นเต้นกับพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างขออภัยก็ฟังกันไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่หงส์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่าท่านท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในซอกหินนะครับอยู่ในซอกหินก็ ทำไว้สวยงามมากนะครับแสงสีก็สวยงามเราก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระมาทำบุญมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์นะครับแล้วก็ในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างอีกหลายอย่าง นะครับสำหรับเพื่อนๆ ใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพร่วมกันสร้าง เช่น วัสดุนะครับ หินปูนทรายร่วมกันพัฒนาวัดสร้างเสริมวัดให้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปในโอกาสหน้านะครับภายหน้าก็จะได้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่กว่าจะ กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้ก็ใช้เวลากันเยอะนะครับ ก็ทางวัดก็บอกว่าจะค่อยๆสร้างเรื่อยไปนะครับจนถึงภายหน้าเรื่อยๆไป เราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมที่บริเวณสถานที่นะครับก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นอุโบสถหลังใหม่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปนะครับไปดูที่ว่าที่โบสถ์มีอะไรบ้างนะครับเป็นลักษณะสีขาวงดงามมากนะครับอยู่กลางน้ำ บริเวณด้านหน้าก็เป็นลักษณะสะพานข้ามไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ บริเวณด้านหน้าอุโบสถหรือว่าโบสถ์หลังใหม่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายก็เป็นศาลาที่กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนี่ก็คือเศียรพระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญสร้างกุศลกันที่ สำนักสงฆ์นะครับปราสาทพรหมหรือว่าวัดปราสาทพรหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุโบสถหลังใหม่เป็นสีขาว งดงามมากนะครับบริเวณทางเข้าก็มีประตูสองบานมีพระพุทธองค์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนี่ ตรงนี้ก็คือองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถแห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่ได้เลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราขอพรกันเสร็จเรียบร้อย เสร็จจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งในขณะนี้ช่างกำลังมีการก่อสร้างทางบานหน้าต่าง อีกหลายๆอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญกับทาง สถานที่ของวัดนี้ก็มาได้เลยนะครับมากันได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้เราก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถนะครับเราก็ให้เพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณด้านล่างลงไปนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าต่อไปภายหน้าสถานที่แห่งนี้ต้องมีความเจริญขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามีหลายๆอย่างตรงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่สวนพุทธแล้วนะครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณสวนพุทธตรงนี้ ก็เยอะพอสมควรตรงนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่ก็อยู่บริเวณกลางน้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารขาวของหลวงปู่หงส์นะครับที่เราเข้าไปกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะลาพาจากไป ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน คิดจะทำอะไรก็ให้สมความปรารถนานะครับที่ติดตามคลิปของเรามาจน หมดเวลาลงนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์นัทก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและผู้ชม ที่ ติดตามชมกันมาโดยตลอดที่ในช่องของ Nut Travel Thai Temple นะครับ ก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณต้นดอกไม้สวยนะครับ เรียกว่าดอกซากุระนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีเวลาก็อย่าลืมนะครับติดตามพวกเรามาที่วัดปราสาทพรหมแห่งนี้นะครับมาเที่ยวกันนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับคลิปนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะหมดเวลากันแต่เพียงตรงนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน จะทำอะไรก็ขอให้ท่านสมความปรารถนาของท่านทุกๆประการนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจะหมดเวลาลงแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาอยู่ที่สำนักสงฆ์ปราสาทพรหมหรือว่าวัดปราสาทพรหมนะครับ เราก็เที่ยวกันอย่างจุใจสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ